สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ตำบลม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนวัฒน์ กสำโรง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิพาตุ้มทอง เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรัญญาปิ่นทอง เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรายงานการศึกษาเรื่องการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น หัตถกรรมทอผ้ามัดหมี่แห่งบ้านมะกอกหวานพัฒนาราชานุเคราะห์ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ม่อนทำไมเสื้อสวยจัง
ใช่ใช่ไปได้มาจากไหนหรอ
อ๋อ พอดียายเราทอให้เองแหละ
เราอยากรู้จังว่าการทอผ้าเป็นแบบไหน
พาเราสองคนไปดูหน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวเย็นนี้เราพาไปดู
หมู่บ้านเขาหินกองเดิมตั้งอยู่ที่หมู่บ้านมะกอกหวานเก่า ในตอนนั้นได้มีการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขึ้นมา จึงทำให้เกิดน้ำท่วม ชาวบ้านก็พากันอพยพมาที่หมู่บ้านเขาหินกอง ทอผ้าก็มีมาตั้งแต่สมัยมะกอกหวานเก่า ในตอนนี้ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่สืบสานการทอผ้าจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
นี่ไงบ้านยายเรา
สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูการทอผ้ากันค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเล ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมาขอดูวิธีการทอผ้าหน่อยค่ะ
ได้จ้า
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทอผ้า หนึ่ง กี่ทำหน้าที่ทอผ้า
ยายลองทำให้หนูดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า เนี่ยหนูก็เหยียบมันสิละลูกเนี่ย หนูหนูก็หนูก็ขึ้นได้หนูหนูก็เหยียบมันสิละ
นี่คือกระสวยเอาไว้สำหรับพุ่งตอนทอผ้า
อันนี้คืออะไรเหรอม่อน
อ๋อ นี่คือด้ายมัดหมี่ทอประดิษฐ์ที่ยังไม่ได้มัดลายและย้อมสี
เออ
นี่คืออะไรเหรอม่อนทำไมมันมีหลายสีจัง
อ๋อ นี่คือเหล็กมัดหมี่ โดยมีเชือกปอเอาไว้มัดลาย อันนี้เรียกว่ากง เอาไว้สำหรับใส่ด้ายเพื่อปั่นใส่หลอด อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือหลาและหลอด เอาไว้สำหรับปั่นหลอดด้าย ทำแบบนี้นะ
รู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หนึ่ง ขึ้นด้ายที่จะทอ ซึ่งเป็นการปูพื้นสีด้ายค่ะ หลังจากที่ปูพื้นสีแล้วก็นำด้ายมัดหมี่มาใส่ปิงทีละเส้น หลังจากนั้นก็ทำการเก็บเขาค่ะ หลังจากที่เตรียมกี่ไว้แล้ว ให้นำด้ายมัดหมี่มาใส่กรงเหล็ก และนำเชือกปอมามัดตามลายที่ต้องการค่ะ หลังจากที่ได้ลายตามที่ต้องการแล้ว ให้นำด้ายมัดหมี่มาต้ม และใส่สีตามที่ต้องการค่ะ จากที่ต้มด้ายมัดหมี่เสร็จแล้ว ให้นำด้ายมัดหมี่มาตากทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันค่ะ หลังจากที่ด้ายมัดหมี่แห้งแล้ว ให้นำมาขึงในกรงเหล็ก และตัดเชือกปอออกก็จะได้ตามลายที่ต้องการค่ะ เมื่อตัดเชือกปอออกแล้ว ให้นำด้ายมัดหมี่มาใส่กรง และนำมาปั่นใส่หลอด เพื่อนำไปใส่กี่ พร้อมที่จะทอผ้าค่ะ
ลายปัจจุบันที่นิยมทำคือ หนึ่ง ลายดอกทานตะวัน สอง ลายต้นสน สาม ลายขอ สี่ ลายว่าวจุฬา ห้า ลายฮ่องเต้หรือลายบันได หก ลายลิซ่า และนี่คือตัวอย่างลายดอกทานตะวันค่ะ การทอผ้าของหมู่บ้านเขาหินกองในตอนนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว เพราะคนที่ทอผ้าอยู่มีอายุค่อนข้างมาก ภายภาคหน้าอาจจะไม่มีการทอผ้าให้พวกเราได้เห็นอีก พวกเราจึงทำรายงานการศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมการทอผ้าให้อยู่คู่กับหมู่บ้านเขาหินกองนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ